รถคันนี้นะครับดูคาตินะครับ รุ่น Diavel นะครับ เอกลักษณ์คันนี้ก็คือท่านั่งมันจะเป็นทรง cruiser นะครับ แล้วก็ยางหลังใหญ่ครับ
ดูคาติรุ่น Street Fighter S ตัวนี้เป็น naked แล้วก็ ชอบความแรงจุดเด่นของเรานี้ก็คงจะเป็นเครื่องสปอร์ตครับ ที่เอามาใส่ในตัวรถ naked ครับ
Monster 795 ครับ เป็นรถที่มีขนาดเล็กอะครับ ใช้งานประจำวันได้ค่อนข้างดี
เป็นดูคาติ 848 Evo ฮะขับขี่แล้วสนุกฮะ
คือวันนี้มีแจกเวสป้ากับดูคาติมอนสเตอร์ 795 ก็หลายคนก็คงใฝ่ฝันนะครับ อยากได้ก็เป็นของที่จูงใจครับ
แคมเปญนี้มันดีนะครับ คนใช้ผลิตภัณฑ์วาสลีนเนี่ยก็ มีสิทธิ์ร่วมลุ้นดูคาติด้วย ผมเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดี
รุ่น Monster ที่แจกนะครับ เป็นรุ่นที่กระทัดรัดครับเหมาะขี่ในเมืองครับ หนุ่มหน้าใสอย่างผมนะครับ ก็รับสมัครสาวซ้อนท้ายอยู่แล้วครับ